นี่ค่ะจะมาแตะอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราแตะให้ดู นี่
มันยุบแล้วเหรอ แตะใหม่สิ
อ่ะ
นี่ไง แล้วก็แตะมันให้มันถูกอันทุกอันสิ <laughs> พอเราแตะมันเห็นไหมมันก็จะยุบ
มันสวยอ่ะ สวยอ่ะ เอ๊ะ
แต่ว่ามันเป็นหนามนะ
มันเป็นหนามแต่มันไม่โดนมือเลย
ก็เธอแตะใบมันใบมันไม่มีหนาม แต่ต้นมันมีหนาม
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ นี่ดูสิ แตะใหม่สิ
<laughs> แตะแล้ว เอา เอ้ย
แตะใบใหม่ไหม นี่ใบใหญ่ๆนี่
มันออกผลเยอะมาก <laughs> ปี๊บ ปี๊บ ปี๊บ
มันคือต้นอะไรคะ
ต้นพืชเหรอ
ต้นหญ้า มันชื่อไมยราบ
มันชื่อมายาล่าค่ะ นี่มันดับหมดแล้วเนี่ย ยังไม่หมดเลยมั้ง ขอเล่นกับมันต่อเถอะ เฮบี ทำไมมันมีชีวิตด้วยอ่ะ
เอ้า มันก็เหมือนต้นหญ้า ต้นหญ้าอื่นก็มีชีวิตเหมือนกันนะ แต่ว่าต้นหญ้าอื่นอ่ะ เราไม่รู้เฉย อันนี้มันไอ้นี่ได้ เวลาเราไปแตะมันมันก็ยุบ
ปวบ
แล้วพอนานๆไป
เอานี่มันดับพร้อมกันนี่ อันนั้นมันดับพร้อมกันเนาะ
แล้วพอนานๆไปอ่ะ มันก็จะ
งงง
กางออกมาเหมือนเดิมนะ ถ้ายังไม่มืดอ่ะ
นั่นไงตรงนั้นอีก ทำไมเยอะจังอ่ะ
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่มั้งแต่ว่าแตะไม่หลายหรอกเพราะว่าอันนี้มันแหลม
อย่าไปใกล้มัน อันนั้นมันเป็นลวดหนาม
ตา <laughs> ไปดูข้าวสี เขาก็ลองนะกันไหม